เฮ้ยโชว์ลีลากันแล้ว
เทคหนึ่งเทคหนึ่งเทคหนึ่ง
เอาออกของ
ไม่ค่อยหายดีแต่มันอดใจไม่ไหว
เจ๊ วันมาป่ะ
อ้าวโจ้
ของเรา
เอาละ
นอนเดี๋ยวพี่นอน
อะไรเนี่ย
เออ
โอ้ ได้ความสวย
ก่อนเป็นฟ้าต้องร้องก่อน เอายามาป่ะเฮีย เอามาเหรอโอเคปลอดภัยเว้ย โอ้โหกล้าไม่ต้องใช้
สวยเนี่ย
ไป
สวยโจ้
โชคดี
เฮ้ยแหลม โอ้โหตกกล้องมานั้นแหละโอ้โหกล้องตลอด
เฮ้ยอย่าให้จับเลยอย่าให้เขาอ่ะ
ถึง
สาม มาดูดิแปดคะแนน หนึ่ง
โอ้หลังเท้า
5 คะแนน หัวเราะทำไม
ออกกล้องมาเข้าเลย
เอา
ลุกได้ไงสามที
โอ้ย
คนบ้ากล้อง เฮ้ย
โอ้โห
มืออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอ้บอก
ฝีมือคนไล่ช่วย
ไม่เลยรับมันโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหหันไม่ทันว่ะ
โอ้โหมามงอยู่พระเอก
หลังเท้าทั้งนั้นแหละเนี่ยหลังเท้าทั้งนั้นแหละ
นี่โอ้โหหลัง เล่นเอาหลังครับ
หลังเท้าทั้งนั้นแหละ
โอ้
ต่อไปนี้ได้หลังเท้าตลอด
โหพี่นนท์นะดิพี่กาวิ่ง
ไม่จะ
หลังเท้า
มาพอดีเลย
เล่นกัน
หลังเท้า15 คะแนนนะ
เมื่อกี้ก็ลอกไปเป็นร้อยแล้วสิ คู่ต่อสู้ผมไม่ได้สักคะแนนสิ
เอาแปลกันนะ
แพ้หนึ่งคะแนน
8 คะแนน
เอาแปดเอาไหนลูก เล่นเอา10ไป12
ชนะเปล่า8 คะแนน
18 20
เดี๋ยวนับไม่ถึง70หรอกไป
24
เดี๋ยวเขาลดไปเรื่อยไป
26ช่วยนับหน่อย
แกโกง
28โอ้
คุณไม่รู้อ่ะแกโกง
นี่อย่าโกงเพิ่มนะนี่เขาโกงรถ
โอ้
สวย
เยอะ
มาแล้ว
โอ้
มา
นี่
มา
ซิกเนเจอร์
ไว้
ไม่เป็นหรอก
ป๋ากล้วยให้เขาดูหน่อยดิกล้วย
ทำแบบผมไม่เป็นหรอก
กล้วยได้ไหมกล้วยอ่ะ
ไปไป
โอ้ยแรง
เฮ้ยได้
เออเอา
โอเค ให้เพื่อนมั่งดิ
ก็
กล้วยเด็กกล้วยอ่ะ
ไม่ใช่ไขว้เหรอ
ของแกต้องกล้วย
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
สุทิน
ของแกต้องกล้วยได้
อาจารย์อ่าน
เฮ้ย
อย่าพูดอย่าพูด
เจ็บเหลือเกิน
แล้วเขียนเป็นตัวอักษรโคตรยากเลยนะกล้วยเนี่ย แต่ผมเรียกดินยังงงอะ อะไรวะกล้วย
เปลี่ยนตัวหน้าตัวเดียวพอ
ผมรู้อยู่
ไป
เฮ้ย
เออได้ เออได้แล้ว
โอ้โหโยนได้โคตรฝีมือเลยนะโยนอ่ะ
กล้วย
กล้วยขอไข่วาแหวนไม่โทรออ่างยอยักษ์ครับกล้วย
เอา
นี่นะมันใช่นะ
ช่วยหน่อย
วันนี้ต้องแข่งไอ้ตึงนะใน
อ่า
ดูได้ว่า
เอาหน่อยเรื่องเอาหน่อย
เมื่อวานไม่มีคู่ต่อสู้วันนี้มีคู่ต่อสู้
นี่หลังเท้าด้วยโอ้โห
หลังเท้า
มีคู่ต่อสู้
อะไรให้นี่
ไม่รู้จะออกลูกอะไรดีอ่ะ
โอ้โหเป็นอะไรกิน
เอาไม่ต้องว่าวดิ
เอาหัวเอาหัวโอ้โหดีดี
คุณไม่ต้องว่าวดิ คุณก็ว่าวทุกวันอยู่แล้ว
ให้แกเก็บของมาให้คนอื่นบ้างเถอะไป ไป
ดูนะเล่นกับอาจารย์เจทุกวันเลย
ใส่เสื้อโปรตุเกสนะ
สวยอยู่
หน่อย มาไหน
ไม่ไปไหน
พักนะพี่
เอามา เอาไปไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นไปเนี่ย เล่นไป
มีเสียงปรบมือมานะ
มาแล้วเล่นครับ ไปครับ ไปครับ เอาไปถึงพี่โยกดีกว่าเขียนกันทีนี่
โอ้โห
เพื่อนกันก็ไม่ช่วย นี่จะเสียงปรบมือมีแต่เสียงปรบมือผมเตะ โอ้ยนำตลอด
คะแนนส่วนบุคคลเราไปกินหมดแล้วตอนนี้ เขียนโคตรยากเลยเป็นภาษาไทยเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวพักแป๊บนึง
ปุ๊บเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวนะปุ๊บนะครับไม่ดีเลยสองตัวเดี๋ยวตัวเดียวพี่กิจก็แป๊บเดียวหมดมาสองตัวคู่แล้วตัวอย่างตัวเดียวเอาไม่ไหวก็ใช้สองลูก ตบปุ๊บเอาเลย
นี่
ตั้งแต่นี่เราเล่นมาชั่วโมงครึ่ง เราลงตั้งแต่ยังไม่6 โมง
6 โมงเสร็จ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้วพี่น้องกี่โมงแล้ว
20ประมาณเกือบ20
7:20เหรอ
นั่นแหละเล่นเราเล่นประมาณชั่วโมง 10 นาที
อะไรเนี่ยปล่อยนะ เดี๋ยวคุยกันแล้วด้วยนะเนี่ย
เชิญไม่สุพัฒน์ไปแทนประยุทธ์ และเชิญให้สุทินไปพักผ่อน
โอ้เหนื่อย
เหนื่อย
จริงๆเขาไม่ให้นั่งเลยนะ
ทำไม ใครแม่นั่งอีกอ่ะ เดี๋ยวปุ้ยอ่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาไง
นั่งไม่ได้นั่งแล้วมันอืด ต้องให้มันวิดพื้นให้มันเดินให้มันขยับเพราะว่าปอดมันขยับ พอไปนั่งปุ๊บแม่งซึมพอออกมาเล่นแม่งเตะที เนี่ยน่าดูเยอะ
มันเหนื่อย
รวมไหมเปิ้ล
เหนื่อยดูเหนื่อยดิจัง
โอ้นี่ขนาดมาช้าตั้งได้ 15-20 นาที
ไม่มีลมนะวันนี้ไม่มีลมเลย
มีเสื้อตัวสอง
สองเลยผมห่วงห้าเลยอ่ะ
เสื้อตัวสอง
เนวินบอกให้เฮียแม่งกูเดินเกมผิดเสียแล้ว
ใครอ่ะ
เนวิน
เนวิน
เดี๋ยวทักษิณบอกเดี๋ยวกูเตะออก
ให้ลูกมันมาพูดน่ะเหรอ
ถึงกูจะเป็นรัฐบาลฝ่ายเสียงข้างน้อยใช่ไหมกูก็เตะออกไปก่อน เหลืออีก3 เดือนกว่าจะเปิดสภา
ให้ลูกมันมาพูดเหรอ แล้วไอ้นั่นไอ้เสียหนูบอกไม่รู้เรื่องไง
ไม่เรื่องของเรื่องไงมันอยากได้อินเทอร์เน็ตคอมเพล็กซ์ที่บุรีรัมย์ก็ไม่ให้มัน
จบได้
แล้วไม่ปรึกษาเสียหนูเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ปรึกษาเสียหนูเลย
เสียหนูมันเป็นอะไรอ่ะ มันไม่มีแสงในตัวมันหนังหน้าควาย นี่เสียหนูนี่นอนไม่หลับไงกลัวจะโดนปรับออกไงพอปรับออกใครไปหามึงอะที่บ้านอ่ะ อำนาจไม่มีนะมันโดนปลดจากนี่นะมันจบเลยนะ
เดี๋ยวเป็นเข่าอีกข้าง
มันก็บอกแค่คำพูดของ
มหาไทยนี่จบเลยนะชีวิตมัน
มันก็บอกแค่คำพูดของคนคนเดียวแต่คนคนนั้นคือใครอ่ะ
ไอ้เลขาธิการพรรคด้วยในวินน่ะ
เออก็ได้ไง
เขาถามว่าตกลงใครเป็นหัวหน้าพรรค
โอ้เอาผ้าเปียกมาเช็ดเหงื่อมันก็เปียกเหมือนเดิมอ่ะ
มึงกับลูกพี่มึงก็พอๆกันนั่นแหละ
เฮียยืมผ้าหน่อยเฮีย
โอ้ยตลอดอ่ะ
ผ้าที่หวงมากผ้าเหม็นคาวอ่ะ คาวโลกี
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
แกตั้งชื่อลูกเตะหลังเท้าแก ตั้งชื่อว่าอะไรนะลูกเตะเท้าโลกีอ่ะ
เหรอ
ไอ้ลูกหลังเท้า
อะไรแกมาพูดลูกหลังเท้าอีกเหรอผมเล่นก่อนแกนะ
ลูกเตะเท้าโลกีแกบอก
โอ้ ใช่นั่นคือแทงทั้งหมดเลยเมื่อคืน ใช่
ต้องไปฝนจริงๆแล้วล่ะ
เที่ยวทางเดียวกันเลย
เตรียมมาแล้ว
ขอบคุณครับต้องเปลี่ยนไม้ใหม่เลย
มีลมเลยร้อน
ดูดิมันอบอ้าวมากเลยนะ พรุ่งนี้ต้องเดินทางเช้ามืด
กลับบ้าน
ไปต่างจังหวัด
กลับบ้าน
ไปน่าน
เอาเลยมา
อ้าวทำไมไปเที่ยว
ไป กับน้องชาย
ดี
เอารถไปคันเดียว เออดีเหมือนกันเลยกูจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค่าน้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ช่วยกันขับนะรถมันไม่แน่นนะ
ช่วยกันขับด้วย
เนี่ยมีหลอกอีกโยนเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โห เอาให้แดง
แต่ว่าต่อกันได้หมดแล้วป๋าเอ้ย
เนี่ยเหลือป๋าเหลือแต่ป๋ากับกูนี่แหละ ผมที่ไม่ไปไหนผมไม่อยากทิ้งแกไว้ข้างหลังไง
เพื่อนไม่ทิ้งกันใช่ไหม
ใช่อ่า
ก็เลยผลักไปเป็นข้างหน้าเป็นหนังหน้าไฟไป
เพลินนะเจ๋งนะ
ใช่ไหมปัก
อืม
ก็เลยปักแกไปข้างหน้าเป็นหนังหน้าไฟให้
เฮ้ย ได้ไหม
เดี๋ยวตอน
โอ้เหนื่อยจะเป็นลม
ตอนยืนดูนะค่อยๆวิจารณ์นะว่าเป็นยังไงทั้งสองคน วิจารณ์ทั้งสองคนเลยนะ
อืม
เสียไปวิจารณ์วิจารณ์ตรงนี้ก่อน เอาวิจิตมา เอาเปิ้ลไหน มาถือมาสองลูกกับคนละลูก
มันไม่หยุดไม่ได้นะหน้ามืด
นั่งก็ต้องนั่งก่อนนอนนอนความดันต่ำนอนนอนราบ
อืม
หัวติดพื้น นอนราบนอนราบ ความดันมันต่ำ
หลวง
เท่ากันอันนี้แน่นกว่า
มา
อันนี้แน่นกว่า
ตั้งแต่เล่นสาวๆก่อนนะ
ต่อด้วย
เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนลูกหน่อย
บ้าไปแล้ว
ให้เวลา5 ที ไม่มาดีเว้ย แค่นี้กว้างแล้วเว้ย
มานี่หน่อย ดันมาหน่อย
แกลูกเล็กนะ ลูกเล็กนะแต่เวลาจับเนี่ยนิ่งนะ
ไอ้ลูกปิ้นนั่นนะ น่ากลัว
พี่เกดเรายืนผิดข้างเปล่า
จริง
เพราะว่าลูก ไอ้เนี่ยกลายเป็นช่องว่างเลยลูกกลาง
เอา50
ที่วันนี้11แล้วใช่ไหม
ใช่ นี่มันเกิดลูกสาวผมอ่ะ
อืม
สมัยก่อนมันเกิดลูกสาวนั่งรถไฟไปนะ
โอ้ยยังไงไม่ไหวก็โดนวันนี้ก็โดน
ลางานพอดีลางานได้ช่วงสงกรานต์พอดีเลย ลางานยากนะเมื่อก่อนสมัยสงกรานต์นะ พอดีวันเกิดลูกสาว ได้ลายาว
โอ้ย
เป็นอะไรว่าออกทางเดียวกันหมดเลย
ตกก่อน เย่เว้ยหันกลับ ไป
พี่เอกกลับไปไหนกัน อาจารย์ต้น
ไม่ ตรงนี้มีคนยืนน่ะ
แล้วอะไรมามืด
ฮะ
มามืดอ่ะ
เหนื่อยตา
เอาเลย ไปครับ
เงี้ยแกนับดิแกโกง
มาเลย จับไปน้อย
โอ้ย โอ้ย20 คะแนนเลย
ไม่ดีอะพี่
ฮะ อะไรอ่ะ เปล่าเหนื่อย
ไม่ทันไม่ทันไม่ วัยรุ่นเป็นเก้าเร็วกว่า พี่แบบพี่ไง
มันเพิ่งฟื้นจากไอ้กรดไหลย้อน แต่ก่อน เดินงงๆตอนนี้
แล้วไม่เข้าแล้วเดี๋ยวหลับ
ได้ยานี้มา ก่อนเนี่ยตีหนึ่งตีมันกิน
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วมาแล้ว
ใจสั่งมาแล้ว
ยาแก้ทุกตก แข็งหนึ่ง
โอ้ยเยอะ
แล้วทำไมมาตรงนี้อ่ะ อ๋อคนเดียว มาขยับมา
เนี่ยก็มาเล่นตรงนี้นี่โลกอยู่
เก็บดีแล้ว
ครับ ไป เดี๋ยวไปดักก่อนดัง วิ่งอยู่วิ่งอยู่เฮีย
มาไม่ไปไหนใช่ไหม
วิ่ง วิ่งทุกวันแล้ว
อ้าวไหนว่าไปบ้านอาจารย์
เป้
เราต้องเป็นตัวรับเนี่ยด้วยมาเป็นตัวรับ ออกให้ดูรับดี
ว่างๆดูขาเขา ดูขาเขาเล่น
ไม่ต้องว่าวแล้ว พุ่มพวงมาแล้วพุ่มพวงมาแล้วเดี๋ยวก็รู้ มา พวงมาแล้วเดี๋ยวก็รู้ใครว่าว หน่อย พุ่มพวงมาแล้วไปพี่นั่งไปพักไปหน่อยขอหน่อยสักชุดนี้ พักตลกหน่อย พักตะกร้อตลกหน่อย
เอาแบบนี้ป่ะตึงจ๋าอย่างนี้ป่ะ
ยกมา
ถึงจ๋า
แล้วแบบว่าห่วงแทบขาด
ตึงจ๋าบอกเมียอะไรวะตึงจ๋าตึงจ๋า อ่ะ อ่ะ
เป็นนอก
ระบายโถภาคเรือ
โหที่มันพลาดแข่งเรือนี่โคตรมันเลย
เรื่อยดูก่อนได้นะทุกวันแล้ว
ล่องน้ำแดง
จับเพราะว่าเราเล่นเราไม่เห็นเลย
มันลงจุดคู่จนได้
เจ้าแม่ผาแดงอยู่ในร่องน้ำแดงครับตัวนี้
จะเลิก
เจอกับเทพนรสิงห์เปียกเปียก
แพ้ด้วยชื่อแพ้ตรง
เดี๋ยวเหนื่อยแล้วพาตะกร้อน่ะไปลงเหนื่อยเดี๋ยวพา